สวัสดีครับผมร้านปัญญาเฟอร์นิเจอร์ไม้อยุธยานะครับ พบกันอีกแล้วครับ วันนี้ครับคุณลูกค้าผมพามาชมนะครับ เดี๋ยวจะพานะครับไปชมวันนี้ขอเป็นโซนแหย่งนะครับ วันนี้ต้องบอกว่าพามาชมบรรยากาศหน้าร้านนะครับ ท่านใดนะครับที่ไม่เคยผ่านไปผ่านมา หรือว่าไม่เคยมาเยี่ยมชมที่ร้านนะครับคุณลูกค้าบรรยากาศหน้าร้านเราก็ประมาณนี้เลยนะครับ ต้องบอกว่าของเราเยอะมากๆนะครับ ท่านใดที่ผ่านมาแวะมาเที่ยวมาชมได้คุณลูกค้า เบื้องต้นก่อนเลยนี่ด้านข้างเรานะครับ เป็น บริษัทในเครือเรานะครับ เป็น ของโบราณครับคุณลูกค้า เป็นสินค้ามือสองนะครับเฟอร์นิเจอร์มือสองโบราณ เรือ งานเก่างานโบราณนะครับ เยอะมากยังไงแวะมาชมได้เลย เจ้าของเดียวกันเป็นเครือกันนะครับคุณลูกค้าโซนนี้จะเป็นพวกตู้เสื้อผ้าครับ เตียงนอนนะครับ แล้วก็โซนกลางจะเป็นพวกโต๊ะอาหารนะครับ ตู้โชว์บ้างนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นพวกแหย่งโซฟาชุดรับแขกนะครับ เยอะมาก ด้านกลางก็จะเป็นเคาน์เตอร์วางทีวีบ้าง โต๊ะหมู่บูชานะครับ โต๊ะบัญชี แล้วก็ตู้เอกสารตู้โชว์ประปรายรวมกันทั้งหมดเลยนะครับ ร้านเราต้องบอกว่า สินค้าค่อนข้างหลากหลายเลยนะครับ มีเป็นเกือบ100รายการเลยคุณลูกค้าครับ สินค้าหลากหลายมากนะครับ ท่านใดที่ผ่านไปผ่านมานะครับ แถวอยุธยานะครับ ร้านเราอยู่ตั้งอยู่ติดกับถนนเลยครับคุณลูกค้าเนี่ยครับ ถนนเส้น 347 ปทุมบางปะหันนะครับ ก็คือด้านไปด้านนี้ครับจะมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพนะครับคุณลูกค้าไปปทุมไปกรุงเทพได้นะครับ ด้านนี้ก็จะไปอำเภอบางปะหันนะครับ แต่ร้านเราเนี่ยอยู่อำเภอบางปะอินครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ เปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ครับ ไม่มีวันหยุดเลยนะครับ วันนี้ขอพาคุณลูกค้านะครับมาเขาเรียกว่าดูในเรื่องของโซฟานะครับหรือแหย่งนะครับ วันนี้ต้องบอกว่าตอนวันนี้นะครับเป็นวันที่ 4 ธันวานะครับ เราเตรียมสินค้าไว้นะครับ เพื่อตอบรับแล้วก็ไว้สำหรับให้ลูกค้านะครับในช่วงปีใหม่ ท่านใดนะครับที่อยากจะได้เฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านนะครับ ช่วงปีใหม่นี้นะครับเขาเรียกว่าโบนัสออกอยากจะตอบแทนตัวเอง หรือว่าตอบแทนคนที่เรารักซื้อให้คนที่เรารัก หรือว่าให้กับเขาเรียกว่าเหมือนไงครับให้รางวัลกับชีวิตตัวเราเองนะครับ ซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านมาได้เลยคุณลูกค้าตอนนี้นะครับ เราเตรียมสินค้าไว้สำหรับ เพื่อตอบโจทย์ให้กับลูกค้าทุกท่านเลย วันนี้ขอพามาชมแหย่งกันนิดนึงคุณลูกค้า เราจัดให้กันไว้แทบทุกรุ่นครับ วันนี้เตรียมไว้เกือบครบเลยนะครับ มาตัวแรกก่อนคุณลูกค้าเป็นแหย่งทรงเสาเหลี่ยม นะครับ ความลึกอยู่ที่ 65 เซนตัวนี้สีเส้นขาว สีเส้นขาวนะครับ ลึก 65 ยาว 2 เมตร คุณลูกค้า สีเส้นขาวอยู่ที่ 14,500 บาทนะครับ ตัวด้านหลังคุณลูกค้าลึก 1 เมตร ทรงโบลิ่งครับ สีเส้นขาวอยู่ 17,500 บาท แต่ความลึกเขาจะอยู่ที่ 1 เมตรนะครับ ยาว 2 เมตรเท่ากัน เจ้าตัวหลังเลยโซฟาเจ้านางนะครับ อยู่ 23,900 ตัวนี้จะเป็นไม้สักอายุเยอะหน่อยนะครับ เรียกว่าง่ายๆว่าไม้แก่นะครับ แล้วก็ทำเป็นสีเส้นขาวเหมือนกัน มาตัวนี้คุณลูกค้าเป็นแหย่งสุริโยไทยครับ ลึก 1 เมตร เสา 5 นิ้วกลึงกลมนะครับ ตันๆเลย ท็อปหน้านิ้วหนึ่งนะครับ หนาๆแน่นๆแบบนี้สีเส้นขาวอยู่ 23,900 ครับ มาตัวนี้ครับคุณลูกค้าโซฟาหัวม้วนเหมือนกันนะครับด้านหน้าจะมีลิ้นชักให้3อันนะครับคุณลูกค้าสีเส้นขาวอยู่ 2,300-900 เช่นกันความลึกอยู่ประมาณ80เซนยาว2เมตรเท่ากันนะครับ ถัดมาคุณลูกค้าเป็นแหย่งโบลิ่งนะครับเหมือนกันเลยเหมือนตัวเมื่อกี้นะครับลึก1เมตรยาว2เมตรแต่นี้เป็นสีธรรมชาติเนื้อไม้ครับประมาณนี้เลยสีออกน้ำตาลธรรมชาติของไม้สักเลยนะครับอยู่ที่ 15,900 บาทนะครับถัดมาเป็นแหย่งข้างทึบครับคุณลูกค้าทึบนะครับทึบจะแพงกว่าโบลิ่งหรือแพงกว่าตัวกงเนี่ยประมาณ600 บาทนะครับคุณลูกค้าตัวนี้อยู่ 16,900 บาทสีเส้นขาวนะครับความลึกอยู่ที่77เซนนะครับ ถัดมาด้านหลังตัวนี้จะเป็นไม้แดงคุณลูกค้าเป็นโซฟาเสาเหลี่ยมนะครับไม้แดงตัวนี้ลึกอยู่ประมาณ 70-80 เซนยาว2เมตรเท่ากันอยู่ 13,900 บาทครับคุณลูกค้า ถัดไปตัวหลังสุดครับแหย่งโบลิ่งความลึกอยู่ที่77เซนยาว2เมตรนะครับสีธรรมชาติเนื้อไม้แบบนี้ราคาอยู่ที่ 13,900 บาท อีกตัวหนึ่งโอ้โหโดดเด่นมากตัวนี้ครับเป็นแหย่งทึบนะครับรอบเลยแล้วก็สีเส้นขาวลึก1เมตรยาว2เมตรอยู่ที่ 17,900 บาทครับ ถัดมาตัวนี้ความลึก77เซนเหมือนตัวเมื่อกี้คุณลูกค้าจะเป็นสีเส้นขาวอยู่ที่ตัวนี้อยู่ที่ 15,900 บาท 15,500 บาทครับคุณลูกค้า77เซนนะครับ แล้วก็จะมีตัวเป็นโซฟาเล็กครับคุณลูกค้า ยาวเมตร 20นะครับลึก80เซนตัวหนึ่งอยู่ 9,900 บาทนะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวอีกนิดนึงคุณลูกค้าเดี๋ยวผมพาชมด้านหลังมีอีก 2-3 ตัวครับแหย่งนะครับวันนี้ขอพามาชมในตระกูลแหย่งกันนิดนึงนะครับท่านใดที่กำลังมองหาโซฟาหรือแหย่งนั่งนะครับไว้สำหรับนั่งเล่นได้นอนเล่นได้หน้าทีวี แนะนำเลยนี่ครับมีเก็บตกตรงนี้อีก2ตัวคุณลูกค้าเป็นแหย่งเสาเหลี่ยมนะครับลึก1เมตรเหมือนกันราคาจะเท่ากับแหย่งโบลิ่งนะครับสีเส้นขาวตัวหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ 17,500 บาทนะครับแล้วก็เป็นไม้แดง เสาเหลี่ยมตัน ทึบเต็มแบบนี้ราคาเท่ากันครับไม้แดงอยู่ที่ 13,900 บาทแล้วก็เจ้าตัวสุดท้ายครับเป็นตัวแหย่งโบลิ่งรุ่นไฮไลท์ขายดีมากตัวนี้อยู่6ลึก65ยาว2เมตรราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 12,900 บาทครับคุณลูกค้าไม้สักแท้ๆแล้วไม้หนาคุณภาพเกรดไม้สวยนะครับ คุณลูกค้าลองดูงานได้เลยหลายๆที่นะครับงานของเราจะเน้นคุณภาพเลยในเรื่องของสีในเรื่องของไม้ เก็บรายละเอียดให้ทั้งหมดครับผม เราจะเน้นในเรื่องของงานไม้งานสีของเราเลยนะครับ ก็ท่านใดสนใจตัวไหนนะครับก็สามารถแคปรูปนะครับหรือว่า สอบถามมาทางเพจ Facebook ร้านเราได้เลยนะครับตอนนี้แหย่งถือว่าเกือบครบแทบทุกรุ่นครับคุณลูกค้าแล้วก็เกือบครบแทบทุกสีเลยปกตินะครับก่อนหน้านี้เดือนตั้งแต่ประมาณตุลาเป็นต้นมาเนี่ยคุณลูกค้าแหย่งออกดีมากแล้วก็สินค้าขาดตลาดไปหลายตัวเลยวันนี้ผม request เขาเรียกว่าอัปเดตล่าสุดให้เลยครับก่อนปีใหม่ท่านใดชอบตัวไหนรีบมาจับจองเป็นเจ้าของได้เลยนะครับยังไงเดี๋ยวผมดูราคาพิเศษให้ใกล้ๆจัดส่งให้ฟรีครับไกลว่ากันตามระยะทางนะครับแล้วก็หรือว่าท่านใดอยากจะเข้ามาชมสินค้าตอนนี้หน้าร้านมีตามนี้เลยครับอัปเดตล่าสุดเลยนะครับฝากด้วยครับคุณลูกค้าปัญญาเฟอร์นิเจอร์ไม้อยุธยาครับร้านเราเปิด มา 20 กว่าปีครับคุณลูกค้าครับงานหลากหลายเลยนะครับเบื้องต้นก็ประมาณนี้ก่อนนะครับวันนี้พามาชมตระกูลแหย่งกันนิดนึงนะครับฝากด้วยเลยท่านใดสนใจติดต่อสอบถามมาได้เลยคุณลูกค้าแถมให้นิดนึงนะครับตระกูลค่ายแนวแหย่งเป็นชุด รับแขกแล้วกันครับ 39,990 บาท นะครับ6ชิ้น ไม้สักแท้ๆทั้งชุดครับพร้อมเบาะทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็จะมีเป็นแนวโซฟา L นะครับตอนนี้จัดโปรโมชั่นด้วยคุณลูกค้าครับ 39,999 บาท 3 ชิ้นเลยนะครับทั้งสีเส้นขาวแล้วสีเนื้อไม้นะครับถูกใจสีไหนชอบแบบไหนจัดได้เลยครับคุณลูกค้าครับแล้วก็แถมนิดนึงครับเป็นชุดหลุย สีเนื้อไม้เบาะแดงตัวนี้โดดเด่นมากครับ 39,999 บาทเหมือนกันทั้งหมด 8 ชิ้นเลยครับคุณลูกค้าท่านใดชอบตัวไหนสอบถามมาได้เลยนะครับหรือว่าอยากให้ผมรีวิวเป็นตระกูลไหนหรือว่าแนวสินค้าแบบไหนเดี๋ยวพามาชมกันเรื่อยๆคุณลูกค้าวันนี้ขอพามาชมแหย่งพามาชมโซฟากันหน่อยนะครับผมเนาะท่านใดสนใจตัวไหนสอบถามทางเพจ Facebook ได้เลยครับปัญญาเฟอร์นิเจอร์ไม้อยุธยาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมทั้งเพจ Facebook แล้วก็ YouTube Channel ที่ กำลังรับชมอยู่ฝากกดติดตามกด แชร์ไว้เลยครับคุณลูกค้ากดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยเดี๋ยวผมพามารีวิวแบบนี้เป็นประจำครับช่วงนี้ปีใหม่เดี๋ยวจัดมีสินค้าพิเศษสินค้าโปรโมชั่นต้อนรับปีใหม่ให้นะครับยังไงฝากติดตามกันไปด้วยคุณลูกค้าเดี๋ยวผมพามารีวิวเลยนะครับตอนนี้กำลังเตรียมสินค้าแล้วก็เตรียมของ เตรียมจัดทำราคาให้ลูกค้าอยู่นะครับยังไงเดี๋ยวผมอัปเดตผ่านหน้าเพจ Facebook ฝากกดติดตามไว้เลยเดี๋ยวพบกันครับคุณลูกค้าเดี๋ยววันนี้ขอตัวลาท่านไปก่อนครับผมเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาท่านไปก่อนครับก่อนจากกันไปเช่นเคยขอให้ท่านมีความสุขครับผมร่างกายแข็งแรงแล้วที่สำคัญเลยร่ำรวยเงินทองกันทุกท่านเลยนะครับผมเนาะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ขอตัวลาท่านไปก่อนครับผมสวัสดีครับ